สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วมาร์คคนบนฟ้าช่างมาร์ค อันนี้มันเป็น central lock ฝาถังน้ำมันนะครับไอตัวซิตี้เนี่ย รถซิตี้เนี่ยเราคิดแต่ว่าเวลาจะเติมน้ำมันเนี่ยมันไม่มีที่ดึงที่อะไรใช่ไหมครับ คือเอามือมากดถังเนี่ยแล้วมันจะเด้งออกมาใช่ไหมครับเนี่ยพอกดถังแล้วปุ๊บมันเด้ง รถซิตี้รถอะไร แต่ความเป็นจริงมันมี central lock นะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับรูตัวนี้มันจะเป็นแกนแกนเหล็กล็อกออกมาปุ๊บ แล้วมันหุบเข้าไปตอนไหนโดยที่เราไม่รู้เวลาเราจะเติมถังน้ำมันปุ๊บ เราจะเข้าเกียร์ P ใช่ไหมครับจอดรถแล้วเราดับมันจะหุบเข้าไปอัตโนมัติมันแล้วเราก็จะกดเด้งออกมาได้ แต่ในกรณีที่มันกดเราไม่เด้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เข้า P เกียร์ P อ่าแล้วมันไม่เด้งมันจะติดติดหรือไอตัว central lock ที่แกนมันมันเป็นเสียที่มอเตอร์เนี่ย ตัวนี้มันเสีย อ่าพอมันเสียแล้วปุ๊บมันจะไม่เด้งไม่เด้งเราคิดว่าเฮ้ยปกติก็กดจอดแล้วกดมันก็เด้งออกมาแต่พอมันเสียแล้วปุ๊บเห็นไหมมันไม่หุบแกนเหล็กมันเนี่ย มันไม่หุบเข้า เพราะมันจะทำงานอัตโนมัติ เวลาเข้าเกียร์ P ปุ๊บมันจะหุบเข้าปุ๊บของมันเลย แล้วเราก็จะกดฝาถังได้แต่ในกรณีที่กดยังไงก็ไม่ออกเนี่ยก็คือตัวนี้มันมันเสียพอกดไม่ออกเราทำยังไงแก้ง่ายๆครับเปิดพรมตรงนี้ ด้านหลังมันจะเป็นขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขันเนี่ยขันแล้วก็ดึงชักออกมาได้เลยถอดปลั๊กมันก็จะเปิดฝาถังได้ แล้วก็ค่อยไปหาซื้อมาเปลี่ยนหรือถ้าไม่เปลี่ยนคุณก็ถอดออกไปเลย ถอดออกไปไว้เลย เนี่ยครับ ไอตัว ล็อกมันมอเตอร์ เป็นท่อนล็อกฝาถังน้ำมันเพราะว่ารุ่นซิตี้หรือรถรุ่นนะใหม่ๆมันจะไม่มีสายดึงละ ไม่มีสายดึงฝาถังจะเป็นตัวนี้ อ่าเราก็คิดแต่ว่าเฮ้ยมือตบมันก็ออกมือตบมันก็ออกแต่ความเป็นจริงถ้าไม่เข้าเกียร์ P ไม่ออกนะครับ นอกจากเข้าเกียร์ P ปุ๊บตบ ก็จะออกแต่ว่าส่วนมากคนจอดรถก็จอดเกียร์ P อ่าไม่เวลาจะเติมน้ำมันอะไรก็ล็อกเกียร์ P อย่างเดียว อืมเนี่ยครับ แต่ถ้าเข้าเกียร์ว่างหรือเกียร์อื่นปุ๊บมันก็จะล็อกของมันไว้อย่างนั้นแหละ ไม่ออก สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับผม ทางช่องชีวิตสนุกไม่หยุดค้นหานะครับ วันนี้ขอบคุณครับ